ไปแล้วครับสายบี
นะครับอ่า
ไปแล้วครับ
น้องทัศนีมตอนนี้นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเรียงกันไปแล้วนะครับ
เรียงไปแล้วตัสนีมยิงเขาแล้วโอ้โหครับเบอร์หนึ่งอยู่ลำดับที่สามครับ หมายเลขสองอยู่ลำดับหนึ่งโดนแซงแล้วครับหมายเลขแปดจากไหนครับ
อ่านะครับ หมายเลขแปดนะฮะจากมายอนะฮะหมายเลขแปด
ครับหมายเลขสองนำเป็นที่สอง
นะครับ ครับน้องทัศนีมนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ
แล้วก็เบอร์หนึ่งที่สาม อยู่ที่สามครับ
ตอนนี้จี้มาติดๆนะครับ หมายเลขหนึ่งจากจอแจ๊นะครับจากบางนาราฟาร์มของท่านนายกการุณ
อ๋อครับ
นะครับหมายเลขแปดนะปอมะจากมายอ
ครับ
นะ
ผมมาจากมายอนำอยู่ครับ
ครับน้องทัศนีมันได้แซงขึ้นไปแล้วนะครับแซงขึ้นไปแล้ว
จะแซงได้ไหมฮะ
นะครับหมาบี้จะตกนะครับ
ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบครับอีกรอบหนึ่งครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับไล่บี้กันแล้วครับหนึ่งสองสาม นะครับสี่ห้านะครับดูว่าจะเป็นเบอร์สิบหกหรือว่าเบอร์แปดนะ
ครับ
ตอนนี้นะครับ หมายเลขลำดับที่สี่เปลี่ยนแล้วนะครับลำดับที่สี่เปลี่ยนแล้ว น้องเสื้อดำนะครับจากมายอ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากำลังสูสีครับ
นะครับ หนึ่งสองสามน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับน่าจะไม่เปลี่ยนอ่าน้องทัศนีมประคองลูกประคองประคอง
ครับ อ่าประคองครับเข้าเส้นชัยไปแล้ว
อ่าทัศนีมประคองลูกอ่า
เรา เราเอาห้าตัวนะครับ
อันดับที่สี่เบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ดจากทุ่งยางแดงอันดับที่ห้าเบอร์แปดนะครับ
เบอร์แปด
จากมายอ นะครับเห็นว่าน้องๆของเราไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับทุกคน
ครับ
ล้วนแต่มีฝีไม้ลายมือไม่แพ้กันนะครับ
ครับ
อ่า
ขอเสียงตบมือให้กับเจ้าที่มา